สวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube ค่ะ หิมะตกมาสองมื้อพี่น้องเบิ่ง ข่อยเอาอันข่อยเอาถังขยะมาถิ่ม ตกมาใหม่ๆเลย หิมะตกมาใหม่ๆนี่ มันจะนิ่ม มันจะอ่อน งามก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งจ้ะ ตกมาสองมื้อสองคืนติดๆกันเนาะ ตอนแรกข่อยคิดว่ามันอันนั้นแล้ว คิดว่ามันสิเบิดไปแล้วซั่นเดะ งามหลาย ถ่ายรูปเก็บไว้ไปให้อันชาว YouTube เบิ่งเพราะว่า Facebook ข่อยมันถ่ายสดบ่ได้แล้ว <laughs> มันโดนบล็อก โอ้ย งามหลายจ้ะ ตกมาใหม่ๆนี่มันสวยขาวว่าซั่นพาย่างเบิ่งย่างเล่นรอบๆ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ หม้องนี้หม้องที่ข่อยย้ายมาอยู่ใหม่นี่เป็นหม้องที่สงบเงียบมากเลย คือแบบโชคดีหลายที่ได้หม้องนี้นะคะ ไอ้ตรงที่เก่าที่ข่อยอยู่นั่น พวกคนดำหลาย คนอพยพหลาย พี่น้อง อยู่ก็บ่ค่อยดี มีพวก มีพวกขี้ยาขี้เหล้าหลาย มันติดบาร์ติดหยังพร้อมนั่นนะ ขี้ยาก็หลาย อืม งามคัก ถ่ายมาให้พี่น้องชาว YouTube ได้เบิ่งกัน หม้องนี้ก็เป็นหม้องถิ่มขยะเนาะ แต่ว่าของข่อยอยู่ทางพุ่น ทางหม้องที่ข่อยเริ่มสตาร์ทถ่ายวิดีโอครั้งแรก หนาวอยู่ค่ะ คราวเดียวก็มืดแล้ว เพราะว่ายามหน้าหนาวน่ะ มันสิมืดเร็ว สว่างช้า ทางไทยก็อยากเจอหิมะ ทางนอกก็อยากไปเจอแดด <laughs> มันบ่สมดุลสมบูรณ์กันจักอย่างเนาะพี่น้องเนาะ หม้องหนาวก็หนาวโพด หม้องร้อนก็ร้อนโพดน่ะนะ บ่มีอิหยังพอดี นี่ อันนี้ก็เป็นตึกที่ข่อยอยู่ ตึกของข่อย ตึกของข่อยก็ตึกแดงนี่เนาะ แต่ว่าหม้องข่อยอยู่นั่นหม้องหั้น ชั้นที่สองนั่น สิซูมให้เบิ่ง สิมีเปยื่นออกมา นั่นล่ะ เป็นหม้องข่อยอยู่ สงบเงียบดีดีพี่น้อง เฮ้ย หนาว งามหลาย ย่างไปทางใดก็เป็นสีขาวไปเบิดเลย ย่างเล่นก่อน อ้วนบ่อยู่ ขับรถไปกับลุง จักพากันไปไสบ่รู้ เหนื่อยจิตเหนื่อยใจพี่น้องเอ้ย บ่มีคำสิเว้า เบิ่งหิมะ สวยๆ สบายหูสบายตา สิพาย่างไปเลาะทางพุ่นจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวใส่ถุงมือจะเข้ากันเด้อ โอเคจ้ะ ใส่ถุงมือเพราะว่า มันเย็น เงียบเงียบพี่น้องเงียบคักเงียบแน่เบิ่ง ถ้าว่ามีแดดนี่งามแฮงหลาย มันบ่มีแดดนะจ๊ะ เงียบคักเงียบแน่แต่ว่าอั่นปลอดภัย เฮาย่างไปไสมาไสนี่ ปลอดภัยดีอยู่จ้ะ บ่มีอันอาชญากรรมอิหยังคือบ้านเฮาดอก อือ ผูกหมาไว้นอกบ้าน คนอยู่เมืองนอกเด้อเขามักเลี้ยงหมา เพราะอิหยังรู้บ่พี่น้อง เพราะว่า หมาเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเขาเนาะ ผู้ลางคนบ่มีเมีย บ่มีผัวบ่มีเมียอยู่คนเดียว ก็อยู่กับหมากับแมว เว้าไปกับหมากับแมว มันฟังเฮาได้มันเถียงเฮาบ่เป็นเนาะ สำบายใจดีกว่าอยู่กับคนเดะ ลางเทื่อก็ได้ <coughs> งามเนาะจ้ะ อืม บ้านหลังนี้แหม โอ้ย งามงามพี่น้อง สวย ต้นคริสต์มาสนะคะ ถ่ายเอารูป ฝากชาว YouTube เอ้ย ชาว Facebook ว่าผิด งามเด้ว่ะ โอ้ บรรยากาศสุดยอด เหมือนโลกดิสนีย์แลนด์เนาะ โลกการ์ตูน เฮ้ย หนาวหนาว ถอนหายใจมื้อละพันรอบมื้อนี้ ถอนหายใจ โอ้ย สวย ออกจากบ้านเอากุญแจบ้านออกมาบ่วะ โอ้ย งามหลายพี่น้องเบิ่ง คิดคิดถึงคิดพ้อตอนที่ อยู่ตอนที่อยู่ไทย มีความรู้สึกว่าอยากมาอยู่เมืองนอกหลายหลาย อยากเห็นหิมะ แต่พอได้มาแล้วก็ คิดฮอดบ้านเฮาเด้บัดนี้พี่น้อง อือ โอ้ย หม้องนี้คือสวยแท้ งามเนาะ หิมะโปรยเด้นี่ข่อยย่างย่างอยู่นี่หิมะโปรยตกใส่ดังเปาะแปะอยู่ หิมะเม็ดใหญ่แหน่จักหน่อย สวย บรรยากาศสุดยอดเลยจ้ะ ออกมาย่างเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์ สูดอากาศข้างนอกนี่จักหน่อย อยู่แต่ในบ้านหลายมันป่วง โรคซึมเศร้ามันสิถามหา บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายก็สิเป็นบ้า อยู่แต่ในบ้าน อยู่ในบ้านก็ หาแต่แนวสิกินพี่น้องเอ้ยสิบ่ให้อ้วนได้จั่งใด บ่มีแนวเฮ็ดก็กินอย่างเดียวเนาะ โอ้ยงามงาม ถ่ายเอารูปสวย อันนี้บ่รู้ว่าเป็นบ้านเช่าหรือว่าบ้านของตัวเองก็บ่จัก แต่ทรงจั่งซี้ข้อยว่าเป็นบ้านของตัวเองมากกว่า ย่างเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวหนาวจั่ง ย่างกลับบ้านบ่ต้อง ย่างไปไกลปานใด แค่ออกมาสูดอากาศเย็นๆจักหน่อยหนึ่ง ขาวงามไปเบิดเนาะ ตกมาใหม่ๆนี่งามหลาย แต่คันพอผ่านไป ประมาณสี่ห้ามื้อมันบ่ตก ก็เริ่มบ่สวยละเพราะว่ามันเริ่มละลายเริ่มดำ ถ่ายรูป โอ้ยงามงาม ในจอโทรศัพท์ข่อยคือคือสว่างแท้วะ แต่จริงๆแล้วมันคือมืด โอ้ยสวยพี่น้องอะ ที่ข่อยย่างออกย่างมา โอ้ภาพนี้แฮ่งงามคัก งามหลาย โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อทุกคน ข้อยเย็นมือ ใส่ถุงมืออยู่แต่ว่ามันเย็น เบิ่งตกมาใหม่ๆ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณกำลังใจทุกๆคน ขอบคุณทุกๆความรักเนาะพี่น้องเนาะที่ติดตามข่อยมาโดยตลอดเนาะบ่ว่าจะมาในอารมณ์แบบใดแบบเศร้าแบบม่วนแบบเฮฮาแบบติงต้องปัญญาอ่อนหมู่เจ้าก็เบิ่งก็หัวก็เล่นไปนำข่อยเนาะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ